มีธุรกิจไทยจำนวนไม่น้อยที่บุกไปทำตลาดต่างประเทศ สร้างรายได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย และเป็นผู้นำในระดับภูมิภาคอาเซียน นอกจากจะยิ่งใหญ่ในไทยแล้ว ยังมีการขยายธุรกิจไปเวียดนาม และไปไกลถึงยุโรปที่ประเทศอิตาลี
เรากำลังพูดถึง Central Retail Corporation หรือว่า CRC นะครับ ไปดูกันครับว่าธุรกิจของ CRC มีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง ในฐานะที่เป็นผู้นำธุรกิจค้าปลีกเบอร์หนึ่งของไทยในเวทีระดับโลก อันดับแรกที่ต้องพูดถึงเลยครับ ก็คือการลงทุนเพื่อขยายการให้บริการใน 3 ประเทศของ Central Retail นะครับ ได้แก่ไทย เวียดนาม และอิตาลี
สำหรับในไทย Central Retail มีจำนวนห้างร้านทั้งหมด 1,721 ห้างร้าน ครอบคลุม 59 จังหวัด และมีแผนขยายเพิ่มขึ้นอีกในอนาคต เพื่อตอบรับความต้องการของคนไทย ที่สำคัญห้างเซ็นทรัลในเครือของ Central Retail เพิ่งฉลองครบรอบ 75 ปี เป็นการยืนยันว่าเป็นห้างที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน
ส่วนในเวียดนามครับ ซึ่งเป็นประเทศที่มีประชากรกว่า 90 ล้านคน มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงมากในภูมิภาคนี้ การเข้าไปลงทุนของ Central Retail ถือเป็นหัวใจสำคัญในการขยายธุรกิจค้าปลีก โดยปัจจุบันครับ มีจำนวนห้างร้าน 123 ห้างร้าน ครอบคลุม 41 จังหวัด ถือเป็นก้าวสำคัญเลยครับ ในการเข้าไปสร้างอาณาจักรธุรกิจของ Central Retail เชื่อว่าอนาคตจะขยายเพิ่มอีกอย่างแน่นอน
ไปกันต่อที่อิตาลีหนึ่งในประเทศผู้นำด้านแฟชั่นของโลก มีแบรนด์ดังมากมายเกิดขึ้นที่นี่ เป็นแหล่งช้อปปิ้งสำคัญอีกแห่งหนึ่งที่นักช็อปทั่วโลกต้องไปเยือน และ Central Retail ก็เป็นเจ้าของห้างหรูในอิตาลี อย่างห้างรีนาเซนเต้มีถึง 9 สาขาใน 8 เมือง
จากธุรกิจใน 3 ประเทศนะครับ Central Retail มีผลประกอบการ 9 เดือนแรกของปี 2565 มีรายได้รวม 171,098 ล้านบาท กำไรสุทธิ 4,188 ล้านบาท และนั่นทำให้ Central Retail นะครับก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในธุรกิจค้าปลีกระดับแนวหน้าของโลก ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ หนึ่งในปัจจัยนะครับที่ทำให้ Central Retail ประสบความสำเร็จและเติบโตอย่างต่อเนื่อง ก็คือการสร้าง CRC Ecosystem ให้เกิดขึ้น โดยครอบคลุมทุกความต้องการของผู้บริโภค ด้วยการสร้างกลุ่มธุรกิจที่มีประสิทธิภาพ โดยสามารถแบ่งได้ 5 กลุ่มธุรกิจหลักนะครับ ประกอบไปด้วย Food Fashion Hardline Property และ Health and Wellness สำหรับ 4 กลุ่มธุรกิจแรกนะครับ Food Fashion Hardline และ Property เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเข้าไปใช้บริการและเป็นลูกค้าอย่างแน่นอน แต่สำหรับกลุ่มธุรกิจ Health and Wellness นะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มธุรกิจใหม่ครับ มีจุดเริ่มต้นมาจากเทรนด์การดูแลสุขภาพ ที่ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง Central Retail เองก็มองเห็นเทรนด์นี้เช่นกันครับ จึงขยายกลุ่มธุรกิจนี้มาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องนี้ ที่ผ่านมาครับกลุ่มธุรกิจ Health and Wellness มีการเปิดตัว Tops Vita ร้านจำหน่ายวิตามินและอาหารเสริมครบวงจรแบบ O2O เจ้าแรกของไทย เพื่อชิงส่วนแบ่งตลาดที่มีมูลค่าถึง 200,000 ล้านบาท โดยมีแผนเร่งขยาย 150 สาขาทั่วประเทศ พร้อมตั้งเป้ายอดขายทะลุ 1,500 ล้านบาท ภายในปี 2570 เพื่อขึ้นเบอร์ 1 ตลาดวิตามินและอาหารเสริมของไทย อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ Tops Care ร้านขายยาและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ โดยมี 3 สาขาที่เอกมัย เซ็นทรัลพระราม 2 และสาขาพัฒนาการ 30 ซึ่งเป็นสาขา Stand Alone ถือว่ามาเติมเต็มให้กับผู้บริโภคได้ดูแลสุขภาพอย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ปิดท้ายในกลุ่ม Health and Wellness ด้วย Pet and Me เอาใจคนรักสัตว์เลี้ยงกับ Pet Shop แบบครบวงจร จากแนวคิดที่ว่าเพราะเราคือเพื่อนที่ดีที่สุดของสัตว์เลี้ยง นี่จึงเป็นศูนย์รวมทุกความต้องการของสัตว์เลี้ยงครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร สุขภาพ และความบันเทิง โดยเปิดสาขาแรกที่ Central Plaza Westgate มีผลิตภัณฑ์รวมมากกว่า 5,000 รายการ เป็น One Stop Service และสร้าง Pet Lover Community ไปพร้อมกัน บอกได้เลยว่าคนรักสัตว์เลี้ยงไม่ควรพลาดครับ การสร้างการเติบโตของธุรกิจ Central Retail ใช้แนวคิด Inclusive Growth สร้างความสำเร็จร่วมกับพันธมิตรจากหลากหลายอุตสาหกรรม เช่น โลจิสติก ฟินเทค และอีกหลากหลายด้านนะครับ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน อีกสิ่งหนึ่งครับที่ต้องพูดถึงก็คือการที่ Central Retail ให้ความสำคัญกับเรื่องของ Sustainability หรือว่าความยั่งยืน
เซ็นทรัลรีเทลเป็นองค์กรต้นแบบเพื่อความยั่งยืนที่ได้ประกาศเป็น Green and Sustainable Retail แห่งแรกของไทย ที่มุ่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ภายในปี คศ 2050 เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมกัน ทั้งเรื่องการดำเนินธุรกิจ การพัฒนาสังคม และการดูแลโลก
เซ็นทรัลรีเทลนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีมากครับสำหรับธุรกิจไทยที่ปักธงและขยายความยิ่งใหญ่ทั้งในไทยและต่างประเทศ เห็นได้ชัดครับว่าการวางแผนลงทุน การขยายธุรกิจ และการสร้าง CRC Ecosystem ที่ครอบคลุมทุกความต้องการของผู้บริโภค รวมถึงการนำเทคโนโลยีและดิจิทัลเข้ามาเสริมประสิทธิภาพ เพื่อเป็นธุรกิจ retail ที่ฉลาดยิ่งขึ้น และไม่ลืมเรื่องของความยั่งยืน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจยุคใหม่ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของ Central Retail เท่านั้น ในการก้าวสู่การเป็น Retail Tech ระดับโลก อนาคตจะเป็นอย่างไร ต้องติดตามแบบห้ามกระพริบตา